พามาดูข่าวประชาสัมพันธ์ในการฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกให้กับสตรีในวัย สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีนะคะ โดยจังหวัดยะลาก็ได้ Kick off นะคะ เชิญชวนให้สตรีในพื้นที่เข้ามาฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาจัดกิจกรรมรณรงค์ Kick off การฉีดวัคซีน เอช พี วี ป้องกันมะเร็งปากมดลูก โดยมีนายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยนายแพทย์วิเศษศิรินโสพล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลา ผู้บริหารและบุคลากรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ณ โรงเรียนสตรีอำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยโรคมะเร็งนะคะ ถือเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย ซึ่งมีแนวโน้มอัตราการเกิดโรคสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีสาเหตุมาจากพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมที่เป็นปัจจัยเสี่ยงหลัก ในแต่ละปีประเทศไทยพบผู้ป่วยเป็นมะเร็งรายใหม่มากกว่าแสนราย และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า แปดหมื่น ราย สำหรับโครงการมะเร็งครบวงจรเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญที่ครอบคลุมทั้งด้านการป้องกัน การคัดกรอง การรักษาและการดูแล รวมถึงการให้ฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ในหญิงวัย สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี จำนวน หนึ่ง ล้านโดส ที่จะเร่งรัดดำเนินการให้เห็นผลภายใน หนึ่งร้อย วัน ซึ่งจังหวัดยะลานะคะ ก็ได้รับสนับสนุนวัคซีน เอช พี วี ป้องกันมะเร็งปากมดลูก จำนวน หนึ่งหมื่นหกสิบสี่ โดส เพื่อให้บริการในช่วงของ Quick Win กระจายวัคซีนไปในทุกอำเภอตามสัดส่วนกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ดำเนินกิจกรรมรณรงค์ Kick off พร้อมกันทั่วประเทศเพื่อเร่งเก็บตกให้กับผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน หรือผู้ที่ได้รับแล้วแต่ว่าได้รับไม่ครบถ้วน ตามแนวทางของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และเป็นการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้กับกลุ่มเป้าหมายเข้ารับการฉีดวัคซีนอีกด้วยค่ะ